ครับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องผลงานมื้อนี้ก็สิได้ประมาณนี้นะพี่น้อง งานนี้ ได้หลายเนาะได้หลายเติบ หลายคักเลยล่ะ เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งพี่น้องงานมื้อนี้ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง ถ้าใส่ของก็สิได้ประมาณสองของพี่น้อง คนอยู่บ่พอสองชั่วโมงเลยนี่ครับ ไปสามโมงกว่าๆกลับมากะเที่ยง เที่ยงพอดีพี่น้องกลับมาบ้าน ก็สิได้ประมาณนี้พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวงามๆพี่น้องตัวพองามๆปูกล้ามโค้งพี่น้อง โอ้ งามครับพี่น้องงามครับงามครับ เบิ่งโค้งพี่น้องเบิ่งโค้ง เฮ้ยกระสอนโค้งปู งามบ่พี่น้องงามบ่ เบิ่งปูแม่พี่น้อง ปูแม่ก็งามเด้อพี่น้อง โอ้ นี่ครับปูแม่ ปูตัวแม่ ตัวเมียครับ ครับ งามพี่น้องตัวขาวใส จะตัวพ่องามๆพี่น้อง นี่ครับนี่จะตัวพ่องามๆพอดีพอดีพี่น้อง นี่ตัวเมียครับตัวแม่นี่ ปูผูก็จะประมาณนี้ครับปูผู กล้ามโค้งไงครับปูผูหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ผลงานมื้อนี้ก็สิได้ประมาณเท่านี้พี่น้อง ครับเอาไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นไปกวนไม้ไปหาหยังเดี๋ยวก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับผมช่องชัยยาพาเพลินเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงสวัสดีครับ อู้งามครับงามครับพี่น้อง